สวัสดีครับ พบกับผมช่องนิรินทร์พระเครื่อง วันนี้จะพามาดูเหรียญหลวงพ่อทอง สุทธสีโรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อทอง สุทธสีโร อันนี้รุ่นนี้น่าจะสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เนี่ย สวยงามมากเลยครับเหรียญหลวงพ่อทองรุ่นแรก อันนี้สร้างที่วัดเขายายหอมนะครับ เขาไอ้วัดพระพุทธบาทเขายายหอม เหรียญหลวงพ่อทองรุ่นแรก ผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อทองรุ่นแรก สวยงามหน้าคม เหรียญหลวงพ่อทอง สุทธสีโร นี่ต่อโคตรทอ ครับลองข้างนี้ด้วย เห็นไหมครับ เนี่ย ต่อโคตรทอคม สวยงามมากนะครับ เหรียญหลวง หลวงพ่อทอง เนี่ย คมชัด สวยครับ ตรงนี้มีห่วง หลวงพ่อทองเนี่ยราคา ราคาก็ สองพันกว่าบาทนะครับ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นตอก ตอกเคครับเนี่ยรุ่นเนี้ย ตอกเค เค มีรอยจานด้วยครับแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ บางๆ สร้างวันที่อะไรเนี่ย สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วัดพุทธบาทเขายายหอมอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เนี่ย ชัดนะครับ เหรียญหลวงพ่อทอง รุ่นแรก ราคากำลัง กลาง กลางๆอยู่ครับ สองพันกว่า เนี่ยเหรียญเนื้อทองแดงครับเนี่ย เนี่ยทองแดง สวยครับ ใครชอบใครอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผม แล้วก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องนิลินพระเครื่องนะครับ ช่วยฝากกดติดตามด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไร ใหม่ๆก็จะเอามาให้ชมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ